มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ามีพม่ามาซื้อด้วย พม่าก็มีนะเนี่ย
ดับลืมกันแล้ว
โอ้โหนี่ ครับเดี๋ยวจะให้ดูราคานะครับเลือกกันก่อนครับเลือกกันก่อน วันนี้ขายถูกนะครับ
เดี๋ยว
เอ้าดูราคานะครับ นี่คืออะไร3 ตัว 10 บาท ถ้าตัวเดียว นี่ โอ้ได้เลยเด้สวยแล้ว มาแล้วมาแล้วสวยแล้วสวยแล้วนะ ไปดูเจ้าของร้านหน่อย โอ้ดีใคร
นี่สวยๆ
ตัวกี่บาทพี่วะ
ตัว5 บาท3 ตัว 10 บาทมาได้เลย
พูดผิดไหมอ่ะ
ไม่ผิด
5 บาท5 บาทครับ
5 บาท5 บาทชุด 10 บาทก็มี
เอ้า ร้านอยู่แถวนี้ครับนี่ใกล้ๆกับร้านซัมเดย์นี่ครับนี่ โอ้โห เอาเลือกกันเลยครับเลือกกันเลย เด้ นี่ได้ยังได้ยังไม่ต้องลงได้ยัง ได้ยัง ใส่ดิ โอ้มาแล้ว มาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาบอกมาบอกมาบอก
5 บาท5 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 บาท 5 บาท 5 บาท
ตัวนั้นแหละสวยลูก
เอาแล้วครับ เอามาเลยมาเลยมาเลย
ไป
วันนี้มาช่วยขายผ้าให้เขาครับ นี่ เอาวันนี้มาช่วยขายมาช่วยขายเอารถติดนะครับวันนี้รถติด ได้อย่าได้หรือยังอ่ะ
เร็ว
อ๋อดี เอาไม่ซื้อไม่ว่ามาช่วยกันรื้อครับเอานี่ มาช่วยกันรื้อมาช่วยกันรื้อ
เชี่ยดี
โอ้นี่ครับเอาโชว์หน่อยฮะ
ตัวนี้มา
5 บาทนี่โชว์ดิโชว์ดิ นี่โชว์ดินี่ครับโอ้โหดูครับนี่สวยเลย5 บาทครับฮะเอ้ย
ทางเนี้ย
เป็นชุดเท่าไหร่เป็นชุด
10 บาทชุด 10 บาท
เป็นชุด10 บาทครับถ้าเป็นชุดยาวชุด 10 บาท
อย่าทุกทีดีกูรง
ชุดกุรงชุดปากีนั่น
บาดี
10 บาทนี่ค่าซิปยังไม่ได้เลยครับเนี่ยตายแล้ว
ได้เย็บก็ยังไม่ได้
จะบอกราคาผิดหรือเปล่าไม่รู้เราบอกไปแล้ว5 บาทเนี่ย
นี่ชุดยาว
น้องได้ยัง
ได้เลยค่ะ
มี
เต็มเลย
ได้ยัง อันนี้ลูกค้าประจำครับลูกค้าประจำเอ้าแต่งก็มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละครับมีทั้งของไทยพุทธมุสลิมได้หมดครับ อ๋อวันนี้ติดไฟแล้วกะกะบ้าพานี่ติดไฟแล้ว
ตละหมาด
ปากทางเข้าท่าเรือครับปากทางเข้าท่าเรือ มีหยุดวันไหนบ้างร้านช่วยบอกหน่อย
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันครับ
ชุดนี้ก็สวยนะคะ10
นี่โอ้โห
ว้าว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 
บาทค่ะ10 บาท
กี่บาทนี้
10 บาทค่ะ
พี่น้องเอ้ย10 บาทนี่กระดุมเม็ดละ20แล้วครับเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ที่นะนี่ไม่เลย
10 บาท 10 บาท อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริง
อันนี้ของเรา
อ่ะไหนดูแต่งงานได้ป่ะโอ้นี่สวย ผ้าดูยังใหม่อยู่นะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้โอ้ นี่ครับแต่ละคนเขาซื้อกันขนาดนี้ครับเนี่ยเป็นกองเลยเอาเลือกกันไปเลือกกันมาครับมา
ได้
5 บาท5 บาท5 บาท ถ้าซื้อ3 ตัวนี้10 บาทครับ ใครมีลูกมีหลานก็พามานั่งเล่นได้มีเก้าอี้นั่งเรียบร้อยครับนี่ดูดิ สวย
ได้
สวย
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้โหดูครับนี่ ไม่ซื้อได้ยังไงแบบนี้ เดี๋ยวรู้สึกว่าเขาจะมีห้องรองด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่ครับนี่มีห้องรองด้วยครับนี่ โอ้นี่ครับนี่แต่ละคนเขาซื้อกันครับนี่ โอ้
ยิง
อ้าวช่วยน้องช่วย นี่เขาจ่ายตังค์ให้ดูก่อนเขาจ่ายเท่าไหร่ โอ้ดูนี่เป็นกองๆโอ้โห
โย่ โย่เดี๋ยวก่อนฉันใส่ชุดกัน
ได้
แต่ว่า
ผมได้เห็นว่านเลย ชอบนักจุดนี้
นี่ได้จุดแล้ว
ได้จุดนี้
นี่เห็นไหมนี่แหละ
เดินรอบแล้วนั่งแบบ
ที่บังเลือกให้เมื่อกี้ใช่ไหมกับโปรงตัวนั้นใช่ไหมเออพอดีเลยเหรอ
นั่งแบบรุ่นไหมแล้วนั้น
นางแบบนางแบบ นางกระสวยโอ้
นี่ก็ไม่เห็น
สวยพี่
ไม่เตรียมปอกเส้นนอน เด็กยังจุดมันน่ะกับโลงยังเดี๋ยวลงอ่ะ
ครับ อยู่ใกล้ร้านเราเลยครับเนี่ยมาได้เลยนะครับ ซื้อแล้วเล็กไปใหญ่ไปมาแต่งร้านข้างๆนี่เลยครับนี่โน่นโน่นโน่นด้านโน้น
นี่ไม่ต้องแต่งให้เลยนี่
ได้ใส่นอน
กางเกงนี่หน้าร้านนี่แหละ
โอ้แย่งกันเลยครับ
เอาไหมพี่ยงเอาไหม
แบบไหนนะ จริงนี่ ราวนี้ดูนะครับนี่ เอามาแล้วลูกค้า เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลือกเลยเลือกเลย ผ้าคลุมก็มีสลัว สลัวปาแงสลัว ลิโมโกลิโมโกซอลิโมโกซอ ติโกลาปุโลโก ทั้งชุดเลยเนี่ยทั้งชุด10 บาท เอาอีกไหม ฮะ
นุ่มอยากนุ่มแหละอยากนุ่ม
จะกลับได้ป่ะจะกลับได้ป่ะหนักเลย
อยากกันนุ่มแล้วน่าย่าเดี๋ยวไป
หนักเลย ไม่อยากได้เลยไหมอ่ะ ได้เลย
ออกตลาดมาซื้อลูกชิ้นที่ไหนได้จ้ะ
มาเจอเรากิน โอ้โหชุดใหญ่ๆกันไปเลยครับ นี่ โอ้โหสวย สวยอยู่